สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี63ครับ วันนี้จะให้ดูรถ Giorno ครับ อ่าฮะ ก็ สตาร์ทติดยากครับ สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดยาก ก็คือส่งมาฟิตเครื่องฟิตอะไร ก็คือรื้อมาเนี่ย ลูกสูบยังพอไหวอยู่นะครับ ยังไม่ถึงขั้นว่าโทรมมากอะไรขนาดนั้นครับ แต่ที่ปัญหาที่เจอคือ ปั๊มออโต้ลูปรั่วครับ มีน้ำมันอยู่ในแข้งนะฮะนี่ล้างไปแล้วนะ ก็คงมองไม่เห็นก็หรอก ก็เอาฟังผมเล่าไปแล้วกัน ก็คือมีน้ำมันอยู่ในแข้งครึ่งนึงอ่ะ มีเกือบเยอะเยอะว่ากันเถอะ คือจอด คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด ถ้าซีลปั๊มรั่วเนี่ย ซีลปั๊มคือตัวเนี้ย ตัวข้างในเนี่ย ผมเปลี่ยนไปแล้ว นี่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ ก็คือซีลปั๊ม นี่ซีลปั๊มรั่ว พอมันรั่วแล้วมันก็ซึมออกมาตามก้านเนี่ย มันอยู่ท่าเนี้ย ท่าทิ่มๆลงเนี้ย ก็ซึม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  ไม่ต้องซึมเยอะครับ แค่วันละหยดก็พอครับ วันละหยด วันละหยด 10 วันก็10 หยด 20 วันก็20 หยด 20 หยดนี่ก็เยอะแล้ว ก็อยู่ในแข้งแล้วพอสตาร์ทเนี่ยมันก็ปั่นออโต้ลูปขึ้นมาหัวเทียนก็บอดอยู่งั้นนะครับ สตาร์ทไม่ติด ติดยาก ติดหนัก แล้วคราวนี้พอลงบ่อยๆ เป็นนานๆเข้าเป็นปีๆก็ ท่อเสียก็เผาไหม้ เครื่องยนต์ก็เผาไหม้ไม่ดี เพราะว่ามันเผาไหม้เหนียวตลอดเวลา คือออโต้ลูปเยอะลงเยอะ ก็ท่อเสียก็ตันก็หนัก เหนียวไปหมด คือตรงเนี้ย ตอนเนี้ยรถทั้งคันเนี่ยเหนียวทุกอย่าง นี่ ตอนแรกรถเนี่ยปั๊มออโต้ลูปเนี่ยโทรมมากนะ นี่ล้างไปแล้วนะ เนี่ยนี่ล้างแล้ว นี่ล้างแล้ว ล้างจนขาวแล้วนะฮะ ซีลเดิมเนี่ยค่อนข้างจะเน่าเลย นี่ ให้ดูก่อน เช็ดให้ดูแห้งๆหน่อย แห้งก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่หรอก อ่ะ เนี่ย ดูก็รู้เลยครับ เห็นปะ ซีลเนี่ย ด้านเนี้ย เป็น ซีลจะมีสองฝั่ง ด้านเนี้ยด้านใน ด้านในมันเปียกมันไม่แปลก เพราะว่ามันคอยกันไม่ให้น้ำมันออกมาข้างนอก ด้านเนี้ยมันเปียกอ่ะ เห็นปะ มันแปลก แต่แปลกไม่เท่าไหร่ครับ คือลูกค้าอยากรู้ลูกค้าก็ไปแกะแล้วมันรูดกับแกนดูก็ได้ว่ามันหลวมยัง มันลื่นยังอะไรเงี้ย ถ้ามันหลวมมันก็มีโอกาสซึมได้ ก็คือเหมือนซีลโช้คซีลอะไรทั่วไปอะครับ ก็รั่วนะฮะ ประมาณนั้น นี่เปลี่ยนให้แล้ว พอเปลี่ยนไปปั๊บ เคยเจอปัญหาเหมือนกัน ลูกค้าโทรมา เฮ้ย ช่างบู้ ผม ซื้อซีลแกนปั๊มไปกับช่างไปเนี่ย มันหมุนฝืดมากเลยเนี่ย หมุนอย่างนี้เลย โอ้โห นี่โคตรฝืด นี่หมุนแรงนะ ฝืดมากเลย โห มันแน่นไปเปล่านู่นนั่น เอ้า ก็มันซีลน่ะลูกค้า <laughs> ถ้า ก็มันซีลใหม่ๆ มันก็ต้องฝืดดิ มันก็ต้องกันน้ำมันกันอะไร เดี๋ยวพอใส่ไปสักพักเดี๋ยวมันก็เข้าที่ มันก็คุยกัน แต่ก็ไม่ถึงขั้นหลวมครับ เพราะว่ามันคือซีลกันน้ำมัน นี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่ว่าบางทีรถซิ่งรถทำลูกอุด auto lube ทำไมเพราะว่าปั๊ม auto lube มันกินแรงเครื่องครับเนี่ยดูดิหนัก ยิ่งถ้าเกิดคันไหนเปลี่ยนซีลไปนะแม่งหนืดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคันนี้บอกเลยว่าวิ่งไม่ค่อยลื่นหรอกแรกๆอ่ะก็ต้องติดเครื่อง run-in กันพอสมควร ฮะแต่คันนี้ก็เป็นรถเดิมอยู่แล้วนะไม่ได้เป็นแข่งซิ่งอะไร เนี่ยถ้าเกิดใครดูไว้เนี่ยอุด auto lube ทำไม อุด auto lube ดียังไงก็ดูครับเนี่ยดูดิดูมือผมดิแม่งโคตรเก่งเลยนี่ฝืดเลยเนี่ย ฝืด ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็เข้าที่ครับ เท่านั้นแหละถั่วเขียวมาแล้วทุยไม่ใช่ โอเคโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับถั่วเขียวมาแล้วโอ้โหก็ กำลังไลฟ์คลิปอยู่ก็ถั่วเขียวมาโอเคขอบคุณครับเพื่อนๆก็ฝากไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมขอบคุณครับ